โอเค นะครับ ขออนุญาตแนะนำผู้เข้าแข่งขันนะครับ บาทนะครับใครทานได้เยอะที่สุดครับ 2,000 บาทรับไปเลยนะครับ เราเอาคนทานเยอะนะครับเอาคนทานเยอะนะครับ ใครที่ทานได้เยอะที่สุดนะครับ ก่อนชนะนะครับเราเอาตามจำนวนถ้าท่านกินหมดตรงนี้แล้วสามารถไปเอาเพิ่มได้นะครับไปเอาเพิ่มได้7 นาทีผ่านไปครับเหลือเวลา3 นาทีครับผมตอนนี้ต้องเร่งแล้วนะครับสำหรับคนที่ช้านะครับต้องเร่งแล้วนะครับจำกัดเร็วมากก็จะอิ่มเร็วนะครับ มันต้องอันนี้เป็นการซ้อมนะครับ ส่วนคุณพี่สุจิตาก็ยังเรื่อยๆอยู่นะครับยังเรื่อยๆอยู่นะครับ ไม่ต้องรีบครับเพิ่งผ่านไป1 นาทีนะครับ ยวงใหญ่มากนะครับขนุนที่นี่นะครับ นะครับ10 นาทีนะครับ10 นาทีเท่านั้นนะครับ10 นาทีเท่านั้น ผ่านไป2 นาทีโอครับ มาตะโกครับผม อยู่ในฮะ สาวาน อันนี้โชคดีนะพี่สุจิตาโชคดีมีเม็ดมาด้วยนะเม็ดไม่ต้องกินนะครับ <laughs> นะครับรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะครับ คุณพี่สท <laughs> ปวริสานะครับหลวงกระโทกนะครับสุดยอดเลยนะครับ พาน้องๆสนุกสนาน 3 2 1ไปครับผมเริ่มรับประทาน มีเวลาสัก10 นาทีนะครับ10 นาทีเท่านั้น แม่น่าอยากเพิ่มเวลาสัก20 นาทีนะ ไว้นะครับ10 นาทีก็พอนะครับ10 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมีการแถลงข่าวต่อนะครับเช่นเรื่องง่ายๆนะครับ4 นาทีผ่านไปครับผม ยังหมดไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับตอนนี้ เรียนที่5 กิโลนะครับ นะครับ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับจะมีเวลาครับเวลาเพิ่งผ่านไป2 นาที แล้วเวลา8 นาทีครับทานได้เยอะที่สุดชนะนะครับทานได้ครับผมไม่มีใครบังคับครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ สามารถกินไปเต้นไปได้นะครับ10 นาทีเท่านั้นครับ10 นาทีเท่านั้น อ้าวมาน้องๆมาตะโกนนะครับการแสดงออกที่ถูกวิธีเก่งมากครับสทเปิ้ลนะครับจากจระเข้หินนะครับ ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีนะครับ วันนี้มาเอาแชมป์โลกไปแล้วนะครับแชมป์โลกกินขนุนนะครับ อันดับที่มาครับสำหรับอันดับที่ 3ครับ